หนึ่งเรื่องเล่าหนึ่งความมั่งคั่งสำหรับวันนี้นะครับ เราก็มาสู่ในเรื่องของ Luna Classic นะครับ ที่จะมีโอกาสที่จะ ไปถึง หนึ่ง ดอลลาร์ ได้หรือไม่ นะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่า หนึ่ง ดอลลาร์เนี่ยเป็นแค่ทางผ่าน นะครับ เพราะว่าดูจากเหรียญหลักๆ อย่าง บี ที ซี เนี่ย นะครับ เขาบอกว่ากรณีเนี่ย นะครับ เขาก็เทียบเหรียญหลัก นะ แล้วผมก็วัดดูจากอุปทานเนาะ เขาบอกว่า realistic peak เนี่ย คาดการณ์สูงสุดในรอบนี้ นะครับ บี ที ซี เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ แสน ห้าหมื่น ดอลลาร์นะครับ ถึง สองแสนสี่หมื่นสามพัน ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ถ้าเกิด กรณีแบบบวกสุดโต่งเลยนะ คือ หนึ่งล้าน นะครับ แล้วก็ อี ที เอช อยู่ที่ เจ็ดพัน นะครับ ถึงหมื่น ดอล นะครับ อันนี้ทั่วไปนะ ถ้าเกิดสุดโต่งเลยคือ หมื่นหกพัน นะครับ แล้วก็โซอยู่ที่ สามร้อย ถึง สี่ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ นะ อันนี้ผมเอามาจาก อ่า ChatGPT นะครับ AI ในการวิเคราะห์นะ แล้วก็สูงสุดถึงประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า นะ ถ้ากรณีโดยทั่วไปนะ บี เอ็น บี ตอนนี้ เป็นตัวเดียวที่มาตามเงื่อนไขของ AI ละ นะครับ นั่นก็คือ พัน ดอลลาร์ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด แต่กรณี สูงสุดก็คือ สามพันเก้าร้อย นะครับ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยอยู่ที่ ห้าถึงสิบ กรณีทั่วไปนะ แต่ถ้าเกิดมันมี โฟโม มากๆเนี่ย เขาบอก ยี่สิบถึงสามสิบ นะครับ ส่วน Doge นะ อันนี้ก็จะต่างกับ เอ็กซ์ อาร์ พี สักหน่อยนะ ขณะนี้ เอ็กซ์ อาร์ พี มันอยู่แค่หมื่นล้านเนี่ย Doge ก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดสอง นะ แต่ก็อย่าลืมนะ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยมี Escrow แล้ว นะครับ ก็หมายความว่า Escrow เนี่ย Max Supply จะอยู่ที่แสนล้านนะครับ ก็จะเท่าๆกับ Doge เลยนะ แล้วก็ เอ็กซ์ อาร์ พี จะอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ แต่ Doge เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดสอง นะครับ แต่กรณีที่สุดโต่งจริงๆเนี่ยคือ แปดถึงสามสิบ ผมว่า ศูนย์จุดเจ็ด ถึง ถึง หนึ่งจุดสอง ของ Doge เนี่ยบางทีอาจจะน้อยไปด้วย นะครับ อาจจะไปป้วนเปี้ยนอยู่แถว สอง แถว สาม ดอลนะครับ แต่กรณีที่บวกสุดอ่ะคือ แปดถึงสามสิบ ที อาร์ เอ็กซ์ น้อยหน่อยนะ ก็คือ ศูนย์จุดสามแปด นะครับ ถึง ศูนย์จุดสี่สอง สูงสุดคือ ศูนย์จุดเจ็ดหก กับ หนึ่ง ถึง หนึ่ง เลย นะครับ แล้ว เอ ดี เอ อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ถึง สองจุดสาม นะครับ แต่กรณีที่พีคที่สุดเนี่ย คือ สามถึงห้า ดอล นะ ดังนั้น อันนี้ผมใช้เรื่องของเกณฑ์ของอุปทานเนี่ยมาวัดรวมกัน นะครับ ว่า ถ้ากรณีของ Luna Classic มันจะพอเป็นไปได้ไหมที่จะถึง หนึ่ง ดอลนะ นะครับ โดยที่อุปทานของ Luna Classic คือ ห้า ล้านล้านนะครับ ห้าจุดกว่าล้านล้านหรือ หกจุดกว่าล้านล้านเลยประมาณนี้ นะครับ ก็ ก็บอกว่ามันไม่ได้เยอะกว่า Doge เท่าไหร่นะครับ แต่ก็เยอะอยู่ดี ถ้ามองจากภาพตรงนี้นะครับทำให้เห็นว่าถ้าจัดอยู่ในอุปทานเนี่ย เหมือนกับ Doge กับ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ย น่าจะอยู่ที่ประมาณสักไม่เกิน ห้า ดอลเพราะว่า Doge เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ใช่ไหม เขาคาดการณ์นะ แต่ผมว่าไปได้มากกว่านี้ น่าจะมาอยู่ประมาณสัก หนึ่ง ดอลหรือ หนึ่ง ดอลกว่า อันนี้ผมว่าอย่าง Luna Classic กับพอเป็นไปได้เลยนะครับ ก็ต้องดู Doge แหละนะครับ ว่า Doge เนี่ยขยับเท่าไหร่เนาะ เราก็มาบวกเรื่องของการ FOMO ด้วยนะ เพราะว่าอ่าเหรียญเนี้ยมันโดนแช่แข็งมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่โดคอนโดนจับนะ ฉะนั้นอ่าเราต้องซุ่มดูตอนเดือนกันยายนให้ดีนะครับ แล้วกฎระเบียบใหม่ที่จะต้องมีการวิเคราะห์ออกมาว่า Luna Classic จะไปเท่าไหร่นะ แต่ผมมองนะ Luna Classic นะครับ จะหยุดที่น่าจะใกล้ๆหนึ่งดอลลาร์ หนึ่งเซนก็เป็นไปได้นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง ตัวผมว่าน้อยไปนะครับ น่าจะไปหยุดที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง หนึ่ง นะครับ Luna Classic เนี่ย น่าจะไปถึงนะครับ แต่ต้องดูตัวดอง Dogecoin กับ เอ็กซ์ อาร์ พี ก่อน ว่ากำแพงตัวเนี้ย มันจะทำลายไปได้เท่าไหร่ แล้วมีอะไรรับรองไหมอ่ะผมมาเทียบตรง เอ็กซ์ อาร์ พี กับ Doge เนาะ มันก็จะเป็นเหรียญของฝั่งของ ยู เอส Made in ยู เอส พอสมควรนะครับ แต่ ที อาร์ เอ็กซ์ เนี่ย เราก็พอรู้อยู่แล้วว่าไม่กับ เอ ดี เอ ไม่ค่อย Made in ยู เอส เท่าไหร่นะครับ ก็จะไปติดกันอยู่ที่ หนึ่ง ที อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยผมว่าได้หนึ่งนะนะครับ ไม่ต้อง FOMO อะไรสูงสุดเลยได้หนึ่งนะครับ อะไรที่คนมองข้ามเนี่ย อาจจะเกินแล้วก็ไปถึงก็ได้นะครับ ไปถึงโดยได้โดยง่ายๆ เอ ดี เอ ก็ติดอยู่ที่ สามถึงห้า นะครับ ผมว่าน่าจะไปได้สูงกว่า ห้า แหละนะดังนั้นผมมองมองนะครับว่าอ่าถ้าเกิดขั้นต่ำเนี่ย เราก็เห็นว่าตัวเนี้ยนอกอยู่นอกอเมริกาเนาะไม่ได้เป็นเหรียญในฝั่งของ ยู เอส เอ โดยตรง ต้องถามก่อนว่า Luna มีความเกี่ยวข้องกับฝั่งของอเมริกาไหม ผมว่ามีเยอะนะครับ เพราะมันจะไปเกี่ยวกับเรื่องของ เอฟ ที เอ็กซ์ กับ Alameda Research นะดังนั้นผมก็มองนะครับว่ายังไงเนี่ย Luna Classic ต้องอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง หนึ่ง ดอลในรอบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิด FOMO ไปสูงแบบสุดๆเนี่ย น่าจะไม่เกิน ห้า ดอลนะผมมองรอบนี้ Luna Classic มาถึงแน่นะครับ รวมถึงการ repeg ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ก็จะกลายเป็นการปลดล็อก Stablecoin เนี่ย ที่อยู่กลุ่มเดียวกับ ยู เอส ที ซี เนี่ย ด้วยนะครับ ที่จะมีเม็ดเงินไหลเข้ามา รวมถึง Luna สอง หรืออะไรประมาณนี้ ฉะนั้นเราต้องดูข้อสรุปนะครับ แล้วก็ผมว่ารอบนี้น่าจะสนุกพอสมควรเลยในการพุ่งขึ้นของราคานะ อ่ะนะครับ ใครคิดว่ายังไงนะครับ ผมผมว่าตัวนี้ไปได้ไกลมากๆนะครับ แล้วก็ น่าจะไปได้สูง รอบนี้น่าจะไปได้สูงพอสมควรนะ มันก็จะกลายเป็นการปลดล็อกเหรียญตัวที่ตามมาด้วยอย่างดอทก็ปลดล็อกอาจจะ ถ้าชิบะไปไม่ได้ก็อาจจะเป็นเปเป้โฟกี้ นะครับ อ่า Bonk เนาะอะไรประมาณนี้นะ ก็ลองดู เราก็ลองดูที่โซด้วยนะครับ ว่าโซจะไปเท่าไหร่ ข้อมูลโดยทั่วไปเนี่ยน่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งกดปุ่มติดตาม แล้วก็มีกลุ่มนะครับ นั่นก็คือ Amazing Rich New Moon Coin นะครับ แล้วก็ ฝากสำหรับกลุ่มของ Luna Classic ด้วยละกัน แล้วเราก็หวังว่า Luna เนี่ยจะไปได้ไกลมากๆนะ ฝากสำหรับกระดาน เม็กซี่ นะครับ ก็เป็นกระดานสำหรับเหรียญต้นน้ำนะ ก็ ถ้าสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะเล่นได้เลยนะครับ เพราะมันเป็นเหรียญต้นน้ำอยู่แล้วกระดานนี้ก็ติดหนึ่งในสิบของ Coin Market Cap ค่าธรรมเนียมค่าแก๊สไม่มีเลยนะครับ ในฝั่งของ spot แต่ future จะมีนิดหน่อย นะครับ ก็สามารถที่จะเทรดได้ นะ ผมก็คิดว่ากำไรน่าจะดีมากๆเลย นะครับ รวมถึง คู่เทรดด้วยนะครับ ที่เป็นฝั่งของ future ฝั่งของ spot เนี่ย นะครับ ก็ เหรียญต้นน้ำตัวไหนเข้าเนี่ย ก็จะเข้า คู่เทรดก็จะครบเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดสนใจผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับกระดาน เม็กซี่ สำหรับวันนี้หนึ่งเรื่องเล่าหนึ่งความมั่งคั่งนะครับ ก็เชื่อว่า Luna Classic ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง หนึ่ง ดอลลาร์ มาได้แน่นอนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ